หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีก็มีปราสาทขอม ปราสาทเมืองสิงห์ซึ่งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ตั้งอยู่ในตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ปราสาทเมืองสิงห์ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธศาสนสถานในพุทธศาสนา นิกายมหายาน ซึ่งมีสถาปัตยกรรมและประติมากรรมที่คล้ายคลึงกับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์นักสร้างปราสาทแห่งขอม และเมื่อมีการขุดลึกลงไปกรมศิลปากรก็พบศิลปกรรมที่มีความสำคัญ ได้แก่พระพุทธรูปนาคปก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และนางปรัชญาปารมิตา และรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร มีลักษณะคล้ายที่พบในประเทศกัมพูชา จากศิลาจารึกปราสาทพระขันที่มีการจารึกโดยพระวีรกุมาร พระราชโอรสของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทำให้สันนิษฐานได้ว่าสถานที่แห่งนี้คือปราสาทเมืองสิงห์นั่นเอง
มีห้องซ้ายห้องขวาด้วยนะนี่